ข่าวล้ำหน้านะครับพาคุณผู้ชมไปดูเรือขนส่งพลังงานไฟฟ้า ไม่ใช่เรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับอันนั้นมันธรรมดาไปแต่เรือเนี้ยนอกจากขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแล้วยังขนส่งพลังงานไฟฟ้าไปให้อีกเกาะหนึ่งใช้งานได้ด้วย นี่คือผลงานของบริษัทที่ชื่อว่า PowerX นะครับเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านแบตเตอรี่ของญี่ปุ่นกำลังเตรียมที่จะสร้างแบตเตอรี่ที่จะใช้กักเก็บและขนส่งไฟฟ้านะครับจากแผ่นดินใหญ่ส่งไปยังตามเกาะเล็กๆที่อยู่รายล้อมทั่วๆประเทศญี่ปุ่นได้นะครับเกาะเหล่านี้ไม่ต้องปั่นไฟใช้เองนะครับมีแค่แบตเตอรี่ที่จะรับการชาร์จจากเรือลำนี้แล้วก็มีไฟใช้ทั้งเกาะได้เลยโอ้โหเรียกว่าเขาขนกำลังไฟไปเนี่ยในระดับกิกะวัตต์เลยนะครับกิกะวัตต์อาวคือเพียงพอต่อการใช้งานทั้งเกาะเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับก็จะช่วยให้การใช้งาน Facility ต่างๆบนเกาะเหล่านี้นะครับหรือเกาะที่อยู่ห่างไกลออกไปเกาะที่มีขนาดเล็กเกาะที่ไม่มีใครลงทุนเรื่องของเครื่องปั่นไฟเกาะที่ใช้โซลาร์เซลล์แล้วแต่ตอนกลางคืนก็ยังไม่พอใช้นะครับก็จะมีไฟฟ้าใช้ได้ง่ายขึ้นโดยการขนส่งไปกับเรือนี้แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปนะครับ เทคโนโลยีของเรือลำนี้นะครับจะเป็นการที่ออกแบบให้มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ตัวเรือเนี่ยยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรเลยโอ้โหเรือลำใหญ่มากนะครับแล้วก็อัดแบตเตอรี่เข้าไปเต็มนะฮะ ใช้ชาร์จไฟเข้าไปในแบตเตอรี่เรือลำนี้นะครับด้วยกำลังที่เรียกว่า hyper charger เลยคือใช้เทคโนโลยีในการชาร์จของรถยนต์ อี วี ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เราชาร์จกันได้ในระดับแบบสองร้อยสี่สิบกิโลวัตต์เนี่ยนะฮะมันจะทำให้สามารถชาร์จไฟปริมาณมากๆได้ในเวลาอันสั้นนะครับชาร์จเสร็จแล้วได้ไฟเต็มลำเรือเรือลำนี้นะครับมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยมีพลังงานลมด้วยมี turbine รับพลังงานลมเอามาปั่นไฟได้ด้วยปั่นไฟที่ได้ใช้ในการขับเคลื่อนของตัวเองนะครับเรือลำนี้ก็จะวิ่งไปนะครับมีรัศมีในการเดินทางนะครับโดยใช้พลังงานที่แยกส่วนของมันเองจริงๆมันจริงๆมันสามารถใช้งานที่ชาร์จไปด้วยก็ได้นะมันยิ่งไปได้ไกลเลยแต่ถ้าใช้พลังงานของตัวมันเองเนี่ยมันสามารถเดินทางได้ไกลสามร้อยกิโลเมตรนะครับก็หมู่เกาะที่อยู่ในรัศมีสามร้อยกิโลเมตรนะครับไปแล้วก็ไปถ่ายไฟแล้วก็ชาร์จกลับใส่เรือลำแล้วก็วิ่งกลับมาได้นะครับสามารถให้บริการเกาะแก่งที่อยู่ในรัศมีสามร้อยกิโลเมตรได้นะครับ พอเรือลำนี้ไปถึงเกาะนั้นก็จะมีการชาร์จไฟกลับลงไปยัง storage battery ที่อยู่บนเกาะนะครับซึ่งก็จะชาร์จด้วยความเร็วระดับสองร้อยสี่สิบกิโลวัตต์เหมือนเช่นกันนะฮะชาร์จไฟลงไปอย่างรวดเร็วทำให้เกาะนั้นมีพลังงานไฟฟ้าที่จะเพียงพอต่อการใช้งานทั้งเกาะได้อย่างสบายๆเลยนะครับโอ้โห นี่ถือเป็นเรือรุ่นใหม่ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างนะครับแล้วก็กำลังทดลองการใช้งานอยู่ถ้าทำได้เนี่ยนะครับคนที่อยู่ในเกาะอูประเทศที่เป็นเกาะเยอะๆอ่ะอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยโอ้โหนะเกาะเป็นพันๆเกาะ ถ้ามีตัวนี้นะรับรองเรือลำนี้เนี่ยได้ใช้บริการกันเยอะแน่นอนสนุกมากๆเลยประเทศไทยก็มีเกาะเยอะนะครับแต่ละเกาะบางเกาะก็ยังมีไฟฟ้าไม่พอใช้อยู่เลยปั่นเองก็ได้ประมาณนึงครับต้องขนส่งน้ำมันไปปั่นไฟหรือว่าโซลาร์เซลล์ก็ได้เฉพาะตอนกลางวันได้แค่ไม่เท่าไหร่นะฮะจริงๆพูดถึงเรื่องโซลาร์เซลล์ผมอยากพูดนะว่า ทำไมเราใช้โซลาร์เซลล์กันมาเป็นเวลายี่สิบปีได้แล้วมั้ง ทำไมแผงโซลาร์เซลล์มันถึงยังมีประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าได้น้อยอยู่เลยอ่ะเออนะฮะมันรับปริมาณแสงมาผ่านไดโอดไดโอดก็สั่น สร้างอิเล็กตรอนฟุบฟุบฟุบไปเป็นกระแสไฟฟ้า สงสัยว่ายี่สิบปีที่ผ่านมาทำไมราคาของแผงโซลาร์เซลล์ยังแพงอยู่เลยทุกวันที่ติดบนหลังคาเนี่ยยังต้องใช้เงิน สองสาม แสนบาทอยู่เลย ทำไมมันไม่ถูกลงอ่ะมันเป็นระยะเวลานานขนาดนั้นมันควรจะถูกลงหรือมันควรจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างอย่างก้าวกระโดดด้วยนะ เมื่อระยะเวลาผ่านไปอ่ะผมก็แปลกใจว่าไม่รู้เราไปติดตรงไหนนะนะฮะกับเรื่องของการหาพลังงานใหม่ๆคือจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณผู้ชมเยอะมาก ที่ที่มักจะมีจินตนาการบอกว่า แหมถ้าเรามีเรือที่มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วเพียงพอที่จะชาร์จไฟแล้วก็ปั่นแล้วก็ขับเคลื่อนเรือไปได้แล้วก็รับแสงไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆได้โดยที่ไม่ต้องมีเติมไฟเลย คือสุดท้ายแล้วนะครับการเอาพลังงานมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ยังไงมันก็ขาดทุนเยอะครับ เราใส่พลังงานไปร้อยร้อยหนึ่งเราได้พลังงานไฟฟ้ามาเนี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง มันไม่มีทางที่จะเท่ากันได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามนุษย์เราเนี่ยหาวิธี ดัดแปลงพลังงานหรือ convert พลังงานจากร้อยให้กลายเป็นร้อยได้นะฮะถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะพัฒนาไปได้อีกไกลมากแล้วความฝันของหลายๆคนที่ทุกคนคิดว่าอย่างอย่างเอาไดชาร์จไปใส่กับล้อรถให้มันวิ่งไปด้วยแล้วก็ปั่นไฟไปด้วยนะฮะ มันก็จะได้เป็นจริงทุกวันนี้ถ้าเอาไดชาร์จไปใส่นะครับรถก็อืดลงกินไฟมากขึ้นอีกนะฮะต้องใช้ไฟมาหมุนมอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนรถขึ้นสุดท้ายพลังงานที่ใช้ไปกับพลังงานที่ได้มาขาดทุนอยู่ดีโซลาร์เซลล์ก็เหมือนกันไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดจ่ายร้อยได้ร้อยนะ รับความร้อนรับแสงมาร้อยได้ไฟเพิ่มขึ้นจาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้นมากๆแล้วนะครับอยากเห็นเรื่องนี้นะครับพัฒนาต่อไปนะครับเราสามารถยิ่งยิ่งถ้าเราอย่างในอากาศเราเนี่ย มีไนโตรเจนเยอะมากถ้าเราเอาไนโตรเจนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอากาศเนี่ยมาแปลงเป็นไฟฟ้าได้นะเราก็จะมีแหล่งพลังงานที่อุดมสมบูรณ์มากๆในโลกนี้นะครับก็สนใจเรื่องพวกนี้ติดตามไปเรื่อยๆผมก็ศึกษาไปด้วยนะครับใครมีความรู้เยอะก็อธิบายหน่อยว่าทำไมมันถึงใส่พลังงานไปร้อยแล้วได้แปลงพลังงานออกมาอีกอย่างนึงได้น้อยกว่าเพราะมันต้องไปสูญเสียตรงไหนหรือวิธีการพัฒนามันควรจะเป็นยังไงช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ มีเรื่องรบกวนสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผมมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำคอนเทนต์เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ ไอ ที ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ นั่นก็คือฉลาดเลือกครับ ฉลาดเลือกมีทั้งเว็บไซต์ มีทั้ง Facebook Page และมีทั้ง YouTube Channel ด้วยนะครับ เราทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อสิ่งต่างๆ ให้คุณเลือกซื้ออย่างชาญฉลาด ให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะเสียเงินจ่ายเพื่อมันได้อย่างเต็มที่นะครับ เป็นเว็บไซต์และเป็นช่องทางคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆ อยากให้คุณผู้ชมล้ำหน้าโชว์ทุกท่านนะครับ ติดตามชมชอบพี่หลามนะครับ แวะเข้าไปดูฉลาดเลือกด้วยทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ เข้าไป Subscribe YouTube ดูคลิป เข้าไปดู Facebook เข้าไปดูเว็บไซต์ด้วยนะครับ ฝากฉลาดเลือกด้วยนะครับ เข้าไปกด sub กัน